ห้องข่าว The Nation วันนี้เรามีแขกพิเศษมาค่ะ คุณกรณ์ จาติกวณิชวันนี้คุยกับคุณกรณ์เกี่ยวกับเรื่องร่างพรกเรื่องพรกสองฉบับที่มีการยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเห็นว่าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน
ใช่ครับ
เหตุผลสำคัญที่ทางพรรคเห็นว่าไม่จำเป็นเร่งด่วนในการออกพรกค่ะ
ก็มีพรกสองฉบับนะครับฉบับแรกก็คือการโอนหนี้ให้กับกองทุนฟื้นฟู
ถูกต้องค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้นี่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพราะว่า รัฐบาลก็ได้ตั้งงบประมาณไว้แล้ว
อืม
นะครับในงบปี 2515 ในการที่จะชำระดอกเบี้ย
ค่ะ
ดังนั้นจริงๆถ้าออกเป็นพระราชบัญญัตินะครับเสียเวลาไปเพียงแค่2เดือนก็ไม่ได้มีปัญหา ต่อการรับภาระดอกเบี้ยนี้แต่อย่างใด
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นมันก็มีประเด็นในรายละเอียดที่มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นเกิดขึ้นจากการตราพรกฉบับนี้อย่างมากนะครับซึ่งควรที่จะมีการพิจารณาให้รอบคอบในสภา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมก็ไม่มีนะครับความจำเป็นเร่งด่วนก็ไม่มีไม่ควรที่จะออกเป็นพระราชกำหนดได้
อืม ค่ะอีกฉบับหนึ่ง
ส่วนอีกฉบับหนึ่งก็คือให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้ยืม 350,000 ล้านบาทนะครับมาใช้ในการ
อืม ค่ะ
ลงทุนในระบบสาธารณูปโภคเพื่อป้องกันน้ำท่วมการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่สิ่งที่เราคัดค้านเนี่ยก็คือแผนการใช้เงินณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการกู้ยืมวันนี้
อืม
รัฐบาลสามารถที่จะใช้ การออกงบประมาณนะครับโดยปกติได้นะครับออกงบกลางปี ก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ2เดือน
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็สามารถที่จะกู้ยืมส่วนที่เหลือนะครับในส่วนของงบประมาณปี
ค่ะ
2556 ได้ซึ่งก็จะต้องเริ่มพิจารณาตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ตุลาคมปีนี้เอง
ซึ่งก็ใกล้จะทำแล้วค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ย แผนการลงทุนไม่ชัดเจน นะครับสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนมากกว่าก็คือรัฐบาลควรที่จะรีบสรุปนะครับว่าดำเนินการในการที่จะป้องกันไม่ให้น้ำท่วมอีกครั้งอย่างไรอย่ามาห่วงเรื่องเงินเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นนะครับ
อืม คือแผนยังไม่ชัดเจน
ใช่ครับ
และที่สำคัญที่ทางคุณกรณ์พูดมาตลอดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเกิดว่าร่างตัวพรกเนี้ยผ่านออกมาคือศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำให้มัน
ครับ ครับ
มีปัญหา
มันมีผลอย่างมากต่ออนาคตนะครับ คือถ้าถามว่ารัฐบาลนี้ทำไมถึงดันทุรังพยายามที่จะออกในรูปของพระราชกำหนดนะครับเหตุผลก็คือเขาต้องการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่า ตัวความจริงบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญก็มีนะครับว่า หน้าที่ในการตรวจสอบการออก งบประมาณโดยรัฐบาลในแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติ
อืมค่ะ
แต่การออกพระราชกำหนดในลักษณะนี้เนี่ยไม่ต้องผ่านฝ่ายนิติบัญญัติเลยนะครับนี่ก็คือสาเหตุ คราวนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกๆรัฐบาลในอนาคตนะครับในการที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบหลีกเลี่ยงเพดานการกู้ยืม นะครับ โดยการออกในรูปของพระราชกำหนดได้ต่อไปซึ่งจะมีผลต่อเสถียรภาพและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเราอย่างมากในอนาคต
ค่ะทีนี้ในเมื่อเราก็มองอย่างคือในมุมของประชาธิปัตย์ที่วิเคราะห์เองเนี่ย หนึ่งก็คือไม่เห็นความจำเป็นเร่งด่วน
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นว่าเขามีแผนอะไรที่ชัดเจน
ครับ
ถามว่าทำไมทางรัฐบาลเขาถึงอยากจะทำวิธีการนี้
ก็อย่างที่ว่าครับเขาต้องการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้นะครับ เขาต้องการที่จะมีอำนาจในการกู้ เม็ดเงินมากองไว้หน้าตักนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปตกลงกันเอง ระหว่าง คณะรัฐมนตรีและพรรคร่วม ว่าเงินนี้จะไปใช้ทำอะไรนะครับจะเบิกจ่ายเมื่อไหร่ ไม่มีตัวแทนของประชาชนในการที่จะเข้าไป ดูแลปกป้องประโยชน์ของประเทศชาติเลย
อืม ค่ะจะมีเจตนาแอบแฝงอย่างอื่นอีกไหมคะโดยเฉพาะเรื่องการเข้าไปโอนหนี้ให้กับแบงก์ชาติที่มีการพูดถึงมีการห่วงกัน
อ๋อเรื่องของการโอนหนี้นะครับผมคิดไม่มีประเด็นอะไรมากความจริงมันไม่ได้มีผลต่อเศรษฐกิจเลยนะครับไม่ได้มีความสำคัญต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่อย่างใดเพราะว่าเม็ดเงินดอกเบี้ยที่จะประหยัดได้ ในอนาคตปีละประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับแต่เมื่อเทียบกับงบรายจ่ายโดยรวม 2.38 ล้านล้านบาทเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับ
อืม
ถ้าคิดจะทำจริงก็ควรที่ให้สภาได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นการพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบด้วยการออกพระราชบัญญัตินะครับเสียเวลามากกว่ากันเป็นหลักเดือน2เดือนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่างตามที่ผมได้เรียน ไม่ได้มีปัญหาต่อการชำระดอกเบี้ยโดยรัฐบาลนี้แต่อย่างใดเพราะตั้งงบประมาณไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็รอดูผลจากศาลรัฐธรรมนูญนี้คือวันที่10เนี่ยทางประชาธิปัตย์แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องยื่นเอกสารชี้แจงให้กับศาลแล้วก็สัปดาห์หน้าจะต้องไปชี้แจงด้วยวาจากับศาลรอดูค่ะว่าสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยเรื่องนี้ออกมายังไงค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ